สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ อ่าเพิ่น <coughs> สุมไฟนะครับถุงถุงยางนะครับถุงยางกองใหญ่ อยู่นี่นะครับบาดนี้มีงู นะครับมีงูออก ออกมาโดยที่ว่าคนที่สุมไฟอยู่ในกล่อง อ่า พลาสติก บ่รู้ว่ามีงูอยู่นี่ นะครับผมสิพาพี่น้องนำเบิง งูตัวที่มัน ออกจากกล่องตัวนี้ครับเพิ่นว่าห้อยบ่แม่นน้อยๆครับปะผมสิพาไปพี่น้อง อ่าหลังจากอ่าเพิ่นจะมาลีอยู่ อยู่ในกล่องนี่ครับพี่น้องอยู่ในกล่องเนี่ยกล่องหญ้ากล่องอันนี้ดินนี่ล่ะ นะครับเพิ่นจุดไฟปั๊บ ห้อยงูเนี่ยผมจะพานำนะครับพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยๆได้งูนี่นี่ครับพี่น้อง เด้อผมสิพามานำว่ายังบ่ได้ไปไกลหรอกครับนี่ แต่คงสิตัวใหญ่เติบพี่น้องเนี่ย นี่นะครับห้อยเพิ่น ปั๊บเพิ่นมานี่ เพิ่นต้องเข้าแถวดอนนี่ป่าแถวนี่แหละครับ ว่าเพิ่นสิอยู่ไส อ่าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนำ อ่าเพิ่นมานี่ละห้อยห้อยขึ้นมานี่ ห้อยเพิ่นขึ้นมานี่ งูตัวใหญ่เติบคันห้อยแบบนี้คิดว่าตัวนี้คงสิบ่อยู่ นะครับคงสิเข้า เข้าไปในนี่แถวบริเวณนี้ นะครับ ว่าเพิ่นสิไปลี้อยู่ไส คงสิเป็นงูเหลี่ยมหรืองูหลามนี่ล่ะสิอยู่ประมาณนั้น อ่า ว่าสิเจอหรือว่าสิบ่พ้อเพิ่น หรือว่าเพิ่นฮอดไกลแต่ว่าผมคิดว่า คือสิบ่ไปไกลดอกนะครับคือสิบ่ไปไกลถ้าเป็นงูงูตัวใหญ่ อาจจะไปซ่า <coughs> อนุญาตครับผม เราต้องคอยเบิ่งนะครับคอยเบิ่งว่า สิอยู่นี่บ่ หรือว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้ว ผมก็บ่ บ่อ่าได้รีบร้อนนะครับค่อยๆเบิ่งนะครับว่า อ่า เพิ่น สิอยู่แถวใดนะครับ นำหางูครับผม ตามหางูใหญ่ อ่า คงจะบ่ สิบ่เป็นงูพิษนะครับอาจจะเป็นงูเหลี่ยม ก็ได้นะครับ คอยหาคอยเบิ่งไปเรื่อยๆ เฮาฟ้าวบ่ได้ครับผม ถ้าเจอกันจังๆเจอกันจังๆก็ ก็บ่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า อ่าคงจะงูเหลี่ยมนี่คงจะบ่มีพิษ นะครับคงจะบ่มีพิษ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าสิพ้อเพิ่นบ่ หรือว่า เพิ่นเข้าฮูเข้าหยังแล้วบ่ฮึจั่งใด พ้อบ่พ้อมาลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกัน หรือว่าเพิ่นจะเข้าโพน เข้าโพนปลวกนี่บ่ ยังบ่เจอครับพี่น้องยังบ่ได้เจอ ผมคิดว่าต้องอยู่บริเวณอ่าวนี่แท้แน่นอนนะครับ อ่าวอ่าวแถวนี้ละนะครับเพราะว่าเคยอยู่ก็ต้องอยู่แถวนี้ นะครับว่าสิเป็นจังใด พ้อหรือบ่พ้อครับพี่น้อง พ้อหรือบ่พ้อ อิหยังต่างควบควบไปนี่เนาะ ฮะ แม่นบ่ล่ะนี่ พี่น้อง แม่นบ่เนาะวันนี้เนาะ แม่นบ่ครับแม่นบ่แม่นบ่ บ่แม่นครับพี่น้องบ่แม่นแม่น ขี้กระป๋อมใหญ่ มันตื่นผม มันตื่นผมครับมันตื่นผมแล้ว ขี้กระป๋อมใหญ่ มึง วันนี้ก็คงสิบ่แม่นครับ บ่แม่น อิหยังคันนี่พี่น้อง โอ้ยมันคืองูแท้บัดนี้ คือสิบ่แม่นตัวนี้ดอกครับพี่น้อง คือสิบ่แม่นตัวนี้ดอก อันนี้มัน พญางูพญานาค บ่แม่นครับพี่น้องบ่แม่นตัวนี้ อ่า เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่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 ง